สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องไอ kheow กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว ของเล่นนะครับ โดยที่จะมารีวิวในวันนี้เนี่ยจะเป็น ของค่าย Creative Beast Studio นะครับ ชื่อลาย Cyberzoic นะครับ เป็น Allosaurus jimmadseni โดย Allosaurus ตัวนี้เนี่ยจะ อยู่ในสเกล1:18นะครับ เดี๋ยว ก่อนหน้านั้นเราจะไปดูกล่องกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาของออกก่อน ด้านของกล่องนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็น ภาพใสนะครับ เอาไว้ดูตัวของที่อยู่ข้างใน แล้วก็อันนี้เป็นภาพ art ของ Allosaurus นะ เหมือนมันกำลังวิ่งไปข้างหน้านะครับพุ่งจู่โจม นี่ก็จะเขียน1:18 Allosaurus jimmadseni เป็น action figure นะครับ เป็นจุดขยับ Unit Dragon Slayer Type Mount นี่เป็น เหมือนมันมีชุดเกราะให้มาด้วยแต่ผมไม่ได้ซื้อมานะครับ เป็นเผ่าเทคโนโลยี นี่จะเกี่ยวกับอะไรนะเทคโนโลยี ข้างกล่องก็จะเป็นเหมือนกับ รูป DNA นะครับ ก็เหมือนมีสัญลักษณ์อะไรบางอย่างอยู่ ก็ นี่ก็จะเป็นภาพ art ของมันนะครับ นี่ก็จะเป็น เผ่ามันแล้วก็ชื่อมัน ด้านหลังก็จะเป็นภาพ ตัวของ Allosaurus นะครับ แล้วก็จะเขียน Species Profile ความยาวประมาณ 9.7 เมตร หนัก 1,500 กิโลกรัม อยู่ในวง Allosauridae อยู่ Central USA ก็อเมริกานะครับ ประมาณ จูราสสิกตอนปลาย แล้วก็ชื่อมันหมายความว่ากิ้งก่าที่แตกต่าง ก็สามารถ ขยับได้ประมาณ 22 จุด แล้วก็อันนี้เป็นภาพตอนที่ใส่กับชุดเกราะของมัน แล้วก็ตัวคนขี่นะครับ ก็จะกลายเป็นภาพอย่างนี้ ถือว่าสวยนะ เป็นตัวที่น่าสะสมมากสำหรับผมนะ ใต้กล่อง ก็จะเขียน ไว้อย่างนี้นะครับ งาน Creative Beast นะ จริงๆมันมี2ลายนะครับ ตัวที่ผมซื้อมาเป็นมันชื่อลายว่า Cyberzoic เดี๋ยวไปดูตัว Allosaurus กันเลยดีกว่าครับ ต่อไปเราก็จะมาดูที่รายละเอียดของตัวฟิกเกอร์นะครับ ซึ่ง ก็ทำออกมาได้สวยมาก มีการ ทำส่วนของรอยย่นนะครับ ตรงช่วงคอ ท้องแล้วก็ ช่วงต้นขานะครับ แล้วก็ส่วนโคนหางก็จะมีรอยพับของกล้ามเนื้อ ส่วนเท้าเนี่ยก็จะมีการทำเกล็ดคล้ายกับพวกนกราไทอย่างนกแคสซาวารีไม่ก็นกอีมูนะครับ ซึ่งก็ปั้นออกมาได้รายละเอียดดีมากนะครับ ส่วนหัวนะครับกะโหลกก็คล้ายกับ Allosaurus jimmadseni เลย ข้างในปากก็ ปั้นรายละเอียดฟันออกมาได้ดีมากนะครับ แล้วก็มีการเคลือบเงาในปากด้วยทำให้เหมือนกับเป็นคราบน้ำลาย แล้วก็ส่วนเล็บนะครับ ทำออกมาได้สวยมากแล้วก็แหลมมากด้วยนะครับ ข่วนมือผมไปถ้าสังเกตดีๆ เราจะเห็นรอยขาวๆอันนั้นรอยเล็บที่มันข่วนผม ก็แอบเจ็บอยู่นะฮะแนะนำว่าอย่าให้ถ้าเกิดว่ามี เด็กน้อยอยู่ที่บ้านนะครับอย่าให้เขาเล่นดีกว่านะครับเผื่อมันอาจจะทำอันตรายกับเขา ทำออกมาสวยมากเลยนะครับ ด้านสีสันของตัวนี้ก็จะมาเป็น สีค่อนข้างที่จะแบบน้ำตาลหน่อยนะน้ำตาลดำๆเทาๆนะครับ แล้วก็ส่วนหงอนก็จะเป็นสีแดงเลือดหมูซึ่ง น่าจะเอาไว้ดึงดูดเพศตรงข้ามนะครับ สีก็ทำออกมาน่าจะเอาไว้สำหรับพรางตัวด้วยละมั้งฮะที่เป็นน้ำตาลแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาดูที่ตัวของฐานกันนะครับ ก็จะเป็นส่วนของคล้ายๆ โฟมนะครับโฟมนิ่มๆ เวลาเราเอาไป มันจะเป็นส่วน part ที่เอาไว้ติดกับพลาสติกอันนี้นะครับพอติดไปแล้วมันก็จะ กันไอ้นี่ส่วนพลาสติกมันคาดกับพื้นจนเป็นรอยถลอกได้แล้วก็จะมีรูตรงนี้เอาไว้เสียบกับ ส่วนเท้าของ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เราสามารถปรับไอ้นี่ได้ด้วยนะครับ เราจะปรับให้อยู่ ด้านต่ำหรือว่าด้านสูงก็ได้นะครับแล้ว แต่เราจะทำเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น สามารถขยับได้นิดหน่อยนะครับเวลาเอาประกบ ตัวนี้เนี่ยมันจะได้ยืนได้ ก็ยืนได้ครับ ต่อไปเราจะไปดูที่ด้านจุดขยับของเจ้าตัวนี้กันนะครับ ครับมาที่ด้านจุดขยับของเจ้า Allosaurus นะครับ โดยส่วนหัวเนี่ยก็จะสามารถขยับได้ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้นะครับอีกข้างหนึ่งก็ได้พอๆกันเลย ช่วง ลำตัวนะครับเราสามารถก้มให้มันก้มต่ำลงมาได้ประมาณนี้แล้วก็ปรับให้มันสูงขึ้นไป ได้นะครับบิดซ้ายขวาได้ น่าเป็นบอจอยนะครับ ส่วนแขนเนี่ยกาง ยกขึ้นแบบนี้ได้ส่วนข้อต่อแขนอันนี้ก็สามารถ บิดได้บางส่วนนะครับสามารถจัดข้อต่อได้นะ อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผม ต่อไปส่วนปากนะครับ สามารถอ้าได้นะครับแล้วก็ถ้าอยากให้มันอ้ากว้างกว่านี้เนี่ยเราจะต้องให้ส่วนนี้เนี่ยมันเข้าไปข้างในนะ รอแป๊บนะนี่มันจะอ้าได้ถึงประมาณนี้เลยครับตัว Allosaurus แล้วก็ ส่วนลิ้นเนี่ยมันขยับได้ด้วยนะแต่ว่าของผมเนี่ยเหมือน มันติดแน่นก็เลยไม่สามารถขยับได้ ต่อไปก็จะมาช่วงขานะครับขาก็ ขยับได้ดีมาก สามารถ โอ้ทำได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับ โน้มมาข้างหน้าได้ แล้วก็ ช่วงหัวเข่า สามารถขยับได้นะครับแต่ว่าต้องออกแรงนิดนึง ช่วงนี้ก็ขยับได้นะน่าจะเป็นหน้าแข้งแล้วก็เท้าขยับได้แต่จะต้องใช้ส่วนไดเป่าให้ความร้อนตรงนี้มัน ให้ส่วนนี้มันไอ้นี่นะฮะนิ่มๆแล้วเราก็จะสามารถขยับได้ เท้าก็จะสามารถหมุนได้นะครับจริงมี part เท้ามาให้เปลี่ยนด้วยนะครับแต่ว่าผมขี้เกียจเปลี่ยน ส่วนหางนะครับหางอันนี้ก็จะเป็นบอจอย ก็สามารถขยับได้ข้างอันนี้ก็ขยับได้ครับผม แต่ว่าส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่พิเศษที่สุดเลย หางของมันเป็นลวดอะข้างในเป็นลวดเพราะฉะนั้นมันสามารถดัดได้ สามารถดัดได้ ข้างล่างก็จะมีรูแบบนี้นะ น่าจะใส่เอาไว้เวลาให้มันระบายลมออกมา ก็เลยเป็นเสน่ห์ของอโลตัวนี้นะครับ สามารถดัดหางได้ ตัวนี้มันเป็น action figure เพราะฉะนั้นเราสามารถจัดท่าได้นะ เดี๋ยวขออนุญาตจัดท่าสักครู่ครับ แป๊บนึงนะฮะ แล้วก็เอาฐานมาตั้ง เราก็จะได้ท่า pose เท่ๆแบบนี้แล้วนะครับ นี่สวยงามมากครับ ต่อไปเราจะไปดูที่ขนาดของเจ้าตัวนี้กันนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเปรียบเทียบตรงขนาดของเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้สเกล1:18 เราก็จะเทียบขนาดกับ Hammond Collection Allosaurus นะครับ ซึ่งอยู่ในสเกลประมาณ1:18นะครับ สามารถเล่นกันได้ เพราะว่า อโลสัดส่วนของใน Jurassic World มันจะสูงกว่าในชีวิตจริงนะครับ แต่ความยาว2ตัวนี้เท่ากันเป๊ะเลย ประมาณ9เมตรกว่าๆนะครับ พอเรามาวัดดูความสูงของมันแล้วนะครับ เราเห็นว่าตัวของงานบีดเนี่ยจะตัวเตี้ยกว่านะครับ ข้อดีคือตัวนี้มันตัวใหญ่นะ แล้วก็สัดส่วนมันอาจจะไอ้นี่อยู่ แต่ว่าข้อเสียคือจุดขยับมันจะน้อยกว่างานบีด งานบีดข้อต่อมันจะเยอะมากนะครับ แล้วก็ขยับได้สนุกกว่าเยอะ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้น่าจะยังมีขายอยู่นะครับ ก็ลองไปหากันได้ครับ ราคาค่อนข้างแรงอยู่ครับ แต่ก็แลกมากับคุณภาพที่ทำออกมาได้ดีมากครับ อย่าล้มนะ ครับก็จบลงไปแล้วครับกับการรีวิว Cyberzoic Allosaurus jimmadseni Scale 1:18 นะครับ ก็ถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากนะครับ แล้วก็เป็นงานบีดที่ทำออกมาได้สวยงามมาก ขอให้งานบีดนี้พัฒนาฝีมือต่อๆไปนะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆเขาทำข้อต่อมาอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น จนพัฒนามาถึงตัวของ Allosaurus ได้นะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ